เก็บไว้มานาน ในที่สุดก็ยอมเผย ก้อง ห้วยไร่มีลูกแล้วสามคน พร้อมโชว์หน้าลูกชายวัยหนึ่งขวบ ทางทีมงานพาไปเปิดใจของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก้อง ห้วยไร่ ถึงกระแสข่าวมีลูกแล้ว ซึ่งเจ้าตัวออกมายอมรับแล้ว จริงๆเป็นลูกชายในวัยหนึ่งขวบ เกิดกับภรรยาคนปัจจุบันคือเบล ขนิษฐา รวมทั้งมีลูกกับอดีตภรรยาอีกสองคน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ว่า ผมอึดอัดในหัวใจ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงกับเรื่องนี้วันนี้คงเป็นวันที่ดีที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า ผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ผ่านเรื่องราวในชีวิตเข้ามามากมาย ทั้งดีทั้งร้าย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัว เรื่องความรัก การใช้ชีวิตลองผิดลองถูกมาหลายครั้ง ชีวิตผมไม่ได้เป็นคนดีอะไรเลย แต่มันก็ทำให้ผมรู้ว่า อันไหนควรทำ อันไหนไม่ควรทำ และนำมาใช้ในชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุดวันนี้ผมก้าวเข้ามาทำงานอาชีพนักร้องนักแสดง มีคนรู้จักมากมาย มีคนรัก มีคนเกลียด ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติอยู่แล้ว ในวันนี้ผมมีหน้าที่การงานที่พอจะเลี้ยงตัวเองได้ อยากจะสร้างครอบครัวที่มั่นคง และมีคู่ชีวิตที่ดีที่ผมเลือก นั่นก็คือน้องเบล ผมตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงคนนี้มากว่าสองปี พวกเราพร้อมสร้างครอบครัวที่อบอุ่นจนวันนี้ผมมีพยานรัก นั่นก็คือน้องไข่เจียว ลูกชายที่เกิดจากผมกับน้องเบล ทีแรกผมคิดว่าจะไม่บอกเรื่องลูกกับใครใช้ชีวิตไปตามปกติ ตอนนี้น้องอายุหนึ่งปีสองเดือน ผมโกหกทุกคนที่ถามมาโดยตลอด เพราะผมกลัวว่ามันจะกระทบต่องานที่ผมกับน้องเบลทำ ตอนนี้ผมโล่งใจมากที่ไม่ต้องโกหกใคร ส่วนชีวิตผมกับเมียหลังจากนี้ ผมไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไป แต่มันก็เป็นสิ่งที่ผมต้องรับ เพราะผมโกหกในเรื่องนี้ สุดท้ายผมก็ต้องคงต้องดำเนินชีวิตต่อไป ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย หรือถ้ามีมากก็แบ่งปันเท่าที่ผมพอทำได้ต้องขอโทษพี่น้องทุกท่านที่ปฏิเสธเรื่องน้องไข่เจียว ด้วยเหตุผลส่วนตัวของผมเองและทางครอบครัวครับ ก่อนจะมีน้องไข่เจียว ผมมีลูกสองคน คือน้องปิงกับน้องปลื้ม จากแฟนที่แต่งงานและจดทะเบียนสมรสเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี และหย่าร้างกันไปตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี ตอนนี้ผมดูแลลูกๆทั้งสองตลอดครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ